สาวไบเกอร์ไงก็ต้องแบบนี้แหละ ก็ยังสวยอยู่ สวยอยู่แปลว่า
ไม่สวย
อืม
โอเคไป
พร้อม
พร้อมไปกันเลย
ไป ไป ไปเลยดีกว่า
เดี๋ยว คันนี้
เอาคันนี้เหรอเอามันแดงเหมือนกันน่ะ
ไปคันนั้นเหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้ Rose Rider ก็ออกเดินทางอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์นมี อี พี พิเศษนะคะ ก็คือจะมีแขกรับเชิญพิเศษเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ได้ข่าวว่าเขาอ่ะเป็นสายไบกี้เหมือนกันนะ สวยขนาดเนี้ยไม่รู้ว่าจะสามารถซ้อนมอเตอร์ไซค์เฟิร์นไปได้หรือเปล่า เนี่ยเขากำลังจะเดินทางมาส่งซิกมาแล้วว่าใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเรามารอรับกันเลยดีกว่าว่าแขกพิเศษของเราวันนี้จะเป็นใครกัน อ้าวมาแล
สวัสดีค้่ะ
วสวัสดีค่ะ
โอ้ยใช่เฟิร์นไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อถึงว่า
มีอยู่คนเดียวหน้าแบบนี้
อือหือขออนุญาตนั่งก่อนนะคะ
มาซะสวยเลย <laughs>
ปามาติดตามผลงานแบบว่าดูในเพจแบบ Rose Rider ไง
อืม ขอบคุณมากเลยค่ะ
อุ้ยเท่อะต้องบอกกันเลยนะคะว่า อันนี้อันนี้คือพูดจากใจจริงนะคือเราชอบมาก คือจริง ๆ เราเป็นผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
อือหือ
เพียงแต่เราไม่เคยออกทริปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยขี่ด้วย
อยากรู้ว่าหวานๆแบบเนี้ยเวลาขี่รถจะเท่ขนาดไหน
อือฮึ อือฮึได้
แต่ว่า เราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
เปลี่ยนชุดใช่ไหมโอ้โหสบายมาก
ใช่ชุดไม่ผ่านเลยเนี่ย
เดี๋ยวปาล์มจัดให้ละกัน เฮ้ มาแล้
โอ
วเป็นยังไง
้ สุดยอดเลยค่ะเนี่ย
อ่ะอ่ะ อ่ะยังไม่ให้หยุด
ชุดกับเบกกี้ <laughs> วันนี้
<laughs> เวียนหัวแล้วเนี่ยไปยังไงบ้าง ไหนพูดสิ
เฟิร์นจะพาปาล์มเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ได้เวลาแล้วล่ะ เดี๋ยวเราอืม
ได้เวลาแล้วเหรอ
พร้อมไหม พร้อมที่จะซ้อนใช่ไหม
พร้อมมาก
อยากลองขี่ด้วยหรือเปล่า
<laughs> อยากลองอ่ะ ขี่ด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ เดี๋ยวให้ขึ้น
นี่เรามาขนาดนี้แล้วคือต้องให้เราขี่ต้องให้ลองแล้วแหละ
ต้องลองละ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่า
ไปดิ
ไป
ไปไป ทางสะดวกไปเลย ร้อยสิบบาท โอเค
ตอนยังไงคือต้นนี้
วู้
อากาศเย็น
ขอแบบซึมซับบรรยากาศแบบนี้นานๆ
อากาศดีมากเลยนะ
ดีมาก คือต้องบอกก่อนว่า คือปกติอะ ปามก็ขี่อยู่แล้วแต่ปามไม่เคยออกมาขี่แบบต่างจังหวัดแบบเนี้ย
อือหือ
ก็ถือว่าเป็นคนที่รู้สึกว่า เอ้ย ก็ห้าวนะ เฮ้ย เราอยากไปไหนเราก็ไปเหมือนกัน แต่อันเนี้ยคือเป็นสิ่งเดียวที่เราแบบไม่กล้าทำ
ไปเลย เห็นไหมบิดอย่างเดียว ไม่ธรรมดานะผู้
Don't wanna go to school today, 'cause you're finding it hard.
หญิงคนนี้ไม่ธรรมดานะ
You're faking your smile, just playing a part.
ไม่เคย ไม่เคยขี่รถคันใหญ่แล้วแบบเป็นเกียร์แบบ
The rain's falling down on you. Life isn't fair.
นี่ไงกล้องเราแหละ อุ้ยสวย
โอ้ยสวยตลอดเลยอะ
สวย มา
ชอบจริงอุ้ยสวยรอดรอด
With a little imagination.
ถ้าเกิดพูดถึงร้านจุดเช็คอิน จุดเช็คอิน ถ้าเกิดว่าที่เขาใหญ่นึกถึงร้านอะไร
แน่นอนก็ต้อง
ของปาล์มเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวคิดก่อน อ่ะโอเค นึกออกละ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตแฟคทอรี่
แฟคทอรี่ใช่
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปร้านนี้เลย
แน่นอน
ค่ะ เข้าไปเลยนะคะ
โอเค
เฮ้ย
อ๋อ
อืม ตรงนี้ ว้าว
ลมณ์ดีขึ้นนะ
ใช่แล้วมันหายเครียดด้วยนะ
ใช่
คือต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ย เวลาที่หนูมาเขาใหญ่ แวะทุกครั้งเลยค่ะ แต่แต่ไม่เคยเจอพี่สุทธิชัย
แวะทุกครั้งที่มา
ครับ
<laughs> อันนี้ครั้งแรกนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แล้วก็ได้เจออาจารย์
สวัสดีค่
สวัสดี
ด้วยโอ้
ะ
ครับ
โห ยินดีอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบมาบ่อยมาก แต่หนูเพิ่งรู้ว่าร้านเนี้ยค่ะ คือได้รางวัลแบบ Green Restaurant ด้วย อันนี้คือที่มาที่ไปที่มาของรางวัลนี้ยังไงอะคะ
Green Restaurant เนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ เอ่อกิจกรรมปกติของร้านละกันนะครับ
อืมเป็นกิจกรรมปกติ
อืม
คือ เราคิดว่าการที่เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม
ค่ะ ค่ะ
การเป็นผู้ประกอบการที่ดีของสังคม
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อจะทำอะไรก็ทำด้วยความรับผิดชอบ แล้วในความรับผิดชอบหลาย ๆ ด้าน ในด้านหนึ่งก็คือความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
นั้นในส่วนของสิ่งแวดล้อมหรือที่เราได้ Green Restaurant เนี่ย
ค่ะ
ก็มาจากเรื่องที่เราใช้ประโยชน์จาก ขยะที่เป็นเศษอาหาร เนื่องจากเราเป็นร้านอาหารร้านขนมนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะมีเศษขยะ
พวกเศษขยะเยอะ
จากอาหาร เศษขยะอินทรีย์ ขยะเปียก
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ไปใช้ประโยชน์ซะ
ว้าว
นั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ในเรื่องของ Zero Waste
ค่ะ
ว่าเราเอาขยะไปใช้ประโยชน์
อือฮึ
ซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากทางอาสมพลังงานนะฮะ โดยอาจารย์ชันชัย ลิมปิยากร
ส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ทาง ช็อกโกแลตแฟคทอรี่นี่ก็คือว่า เราเผอิญเรามีกิจกรรมอันหนึ่งคือการเผาถ่าน ทางนี้มีขยะ ใช่ไหมฮะทางผมมีมี media นะเราถือว่าเป็นตัวกลางตัวหนึ่ง ตัวมันไม่ใช่ไม่ใช่ปุ๋ยนะ มันคือคาร์บอนอะนะแต่คาร์บอนเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญของชีวิตนะ เพราะฉะนั้นเวลามันอยู่ในดินเนี่ย แล้วเรา สามารถเลี้ยงจุลินทรีย์คือแล้วก่อนที่เราจะลงดินเนี่ยมาหมักขยะก่อน ผมก็ทำกับเขาอยู่ประมาณเกือบสองปีแล้ว ก็เอามาหมักขยะแล้วดูซิว่าเอาไปใช้งานจะดีไหม ปรากฏว่าโอเคนะดี ดีทีเดียวเลยคือไม่ต้องว่าไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยอ่ะ คือมันเป็นจุลินทรีย์ที่ดี
มันเป็นจุลินทรีย์ดี
นะฮะแล้วมันก็จะช่วยปรับปรุงสิ่งแวดล้อมตรงนั้นน่ะนะฮะให้มีความยั่งยืน
กับทาง
อ๋อผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก
ชุมชนเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
เขาเรียกเป็นวิสาหกิจชุมชน เราเอาขยะ
ไปให้
อินทรีย์ให้อาจารย์ไปทำเป็นประโยชน์
ค่ะ
เราก็กลับมาขายเป็นน้ำยา
ค่ะ
อืม
อี เอ็ม บ้างเป็นปุ๋ยบ้างนะฮะซึ่งปุ๋ยเนี่ยในส่วนหนึ่งเราก็เอาไปทำในการปรุงดินปลูกผักแล้วผักนั้นเราก็มาใช้
ค่ะ ทำอาหาร <chuckles>
ภายในร้านซึ่งเป็นผักอินทรีย์
ค่ะ
อ๋อ
ผมว่าที่ส่งผลมากที่สุดคือเราทำแล้วเราสบายใจ
อา
อืม
เรามีความสุข
ต่อตัวเราเองมากกว่า
ครับอันนั้นเนี่ยผมว่าเป็นผลที่
อือฮึ ค่ะ
ได้รับเร็ว
ค่ะ
แล้วก็ตรงที่สุดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ผลทางอ้อมเนี่ย ถ้าเราทำประชาสัมพันธ์ไป
ค่ะ
ลูกค้ารู้จักอย่างเช่นผักที่นี่เนี่ยเราใช้ ขยะจากเศษอาหารไปทำปุ๋ยนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี
อาเพราะ
เเขาทานแล้วก็จะรู้สึกสบายใจ
ลูกค้าก็มั่นใจ ค่ะ
เราไม่ใช้ยากำจัดศัตรูพืชใดๆทั้งสิ้นเขาก็จะรู้สึกรู้สึกสบายใจ
ค่ะ
ยิ่งด้วยช่วง
สบายใจแล้วก็
อันนี้ก็จะเป็นผลทางอ้อมที่
นี้
เนาะ
ลูกค้า อยากมาทานร้านเรามากขึ้น
ใช่
ใช่ ว้าวโอ้โฮ
ว้าวสุดยอดไปเลย
น่ากินมากแต่ละอย่าง
ใช่ วันนี้เราจะเป็นคนรักโลกกันนะ
อุ๊ย <chuckles> รักสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่กินคลีน
กินคลีนจริง คลีนแบบ
ไม่ต้องล้างกันเลยอ่ะพี่คือพี่เขาไม่ต้องล้างใช่
เกลี้ยงจานเลย โอเค เรื่องกินไว้ใจเรา
<laughs> ใช่
โอ้โฮ ดูอันนี้คือผักเมื่อกี้ที่พี่สุทธิชัยบอกใช่ไหมเจ้าของร้านที่เขาปลูกเองน่ากินน่ะ
ใช่ สด สุดยอด
งั้นเราไม่เกรงใจแล้วนะ งั้นเราจะกินแล้วเดี๋ยวเราจะชิมแล้วเราก็จะบอกว่ามันแบบ
อันนี้เป็น
เดี๋ยวนะให้เขา
มาแฮมใช่ป่ะ